มีประเด็นสำคัญนะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ทีละประเด็นเลยนะครับนั่นก็คือวันนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้เรียกรายงานนะครับสรุปผลงานของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยคือก่อนหน้านี้นะครับทั้งนักเตะสตาฟต่างๆก็อยู่ในช่วงระหว่างกักตัว 14 วันนะครับหลังจากเดินทางกลับมาจาก UAE วันนี้ออกมาจากสถานที่กักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยนะครับจึงเป็นประธานในการประชุมคณะทำงานของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับก็คือการสอบถามนะครับแล้วก็ขอข้อมูลจากโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดซึ่งปัจจุบันนี้รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับและโค้ชอิสระศรีทโรผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับให้ชี้แจงนะครับเพื่อสรุปผลการปฏิบัติงานอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยนะครับที่หลังจากแข่งขันจบทุกทัวร์นาเมนต์เขาจะให้สตาฟโค้ชเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามารายงานนะครับสรุปผลการแข่งขันนะครับความผิดพลาดความสำเร็จต่างๆนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับกุนซือใหญ่อย่างอากิระนิชิโนะไม่ได้เข้ามาเพราะว่าเดินทางกลับไปญี่ปุ่นอย่างที่พวกเราทราบกันดีนะครับ โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดนะครับก็ได้รายงานดังต่อไปนี้นะครับ โดยที่ โค้ชจุนอนุรักษ์นะครับได้สรุปเหตุผลและก็สาเหตุทั้งหมดที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ โดยได้บอกว่านะครับการพบการติดเชื้อในแคมป์ทำให้ต้องยุติการซ้อมในสนามเป็นเวลา 14 วันและแยกกักตัวอันนี้เป็นเรื่องแรกที่พวกเราก็รู้กันดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็บอกกันไปพอสมควรว่าไอตอนที่เราติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับหลายคนบอกว่าชาติอื่นๆเขาก็มีโควิดเหมือนกันแต่มันไม่ติดเชื้อในแคมป์ครับของเรามีนักเตะติด2เจ้าหน้าที่ติด4นะครับและก็เงื่อนไขของศบค ของเราก็คือทันทีที่พบผู้ติดเชื้อปั๊บเนี่ยจะต้องแยกตัวเลยครับทุกคนคนละ1ห้องห้องละ1คนนะครับแล้วก็ไม่มีการฝึกซ้อมใดๆไม่มีการพบปะกันเลยนะครับตลอดเวลา14วันซึ่งเรื่องนี้โค้ชจุนบอกว่าเป็นประเด็นหลักเลยนะครับที่ทำให้เราต้องยุติการฝึกซ้อมนะครับเป็นเวลา14วันหลังจากมีการวางแผนเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยแผนมันวางเอาไว้หมดแล้วนะครับในรอบแรกเนี่ยจะต้องเข้าแคมป์ตั้งแต่ปลายเดือนเมษารอบที่2 14 พฤษภานะครับซึ่งก็จะเป็นทีมเดี๋ยวเราย้อนไปนิดนึงนะครับทีมที่เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายของฟุตบอลช้างเอฟเอคัพอันนี้เข้าไปชุดที่2นะครับซึ่งหากเป็นไปตามที่วางแผนเก็บตัวแล้วทีมชาติไทยจะมีการเตรียมทีม1เดือนเต็มอันนี้โค้ชจุนบอกนะครับคือถ้าได้ซ้อมแบบ full option เลยนะครับไม่มีโควิดไม่มีอะไรเนี่ย1เดือนเต็มที่เราจะได้ซ้อมนะครับแต่เมื่อเจอโควิดปั๊บเนี่ยนะครับ มันทำให้นะครับแผนการฝึกซ้อมต่างๆล้มละลายหายไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกความฟิตการวางแท็กติกการวางแผนการเล่นนะครับ อ่ะทีนี้ โค้ชจุนบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อทีมงานรับทราบข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่และนักฟุตบอลมีผลการตรวจเชื้อโควิดและต้องเข้ารับการรักษาแล้วนั้นนะครับทำให้คณะนักกีฬาทั้งหมดต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นะครับก็คืองดกิจกรรมงดการฝึกซ้อมทั้งหมด14วันนะครับเขาบอกว่าปัญหาที่ไม่สามารถทำการฝึกซ้อมได้จนถึงวันเดินทางนะครับ นั่นเป็นปัญหาหลักนะครับปัญหาแรกเลยนะครับอ่ะทีนี้มาถึงปัญหาที่2นะครับที่โค้ชจุนบอกว่าเมื่อไม่สามารถฝึกซ้อมได้เลยเนี่ย จึงได้ตัดสินใจนะครับนำนักฟุตบอลไปทุกคนนะครับ ทีนี้ประเด็นนี้นะครับการที่นำนักฟุตบอลไปทุกคนเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับอันนี้เขารายงานกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เห็นการฝึกซ้อมร่วมกันเลยไม่ได้มีโอกาสทดสอบสมรรถภาพความฟิต และมีโอกาสที่จะพบว่านักกีฬามีอาการบาดเจ็บได้ตลอดเวลา จึงได้พานักฟุตบอลทั้งหมด42คนเนี่ยเดินทางไปด้วยกันนะครับ เดินทางไปด้วยกันแล้วยังไงต่อนะครับประเด็นที่3โค้ชจุนบอกว่าความสมบูรณ์ของนักฟุตบอลนี่คือปัญหาครับ เขาบอกว่าหลังจากเดินทางไปฝึกซ้อมที่สนามครั้งแรกนะครับที่ประเทศ UAE พบว่ามีนักฟุตบอลที่เคยเป็นตัวหลักของทีมหลายคน ประสบปัญหา อาการบาดเจ็บรบกวนได้รับประเมินอาการจากแพทย์แล้วต้องทำการฟื้นฟูและใช้เวลาโอ้โหอย่างนี้มันเหมือนกับว่าไพ่ที่เตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับพอเปิดออกมาแล้วมันไม่ใช่นะครับมันมีอาการบาดเจ็บและการบาดเจ็บเหล่านั้นอาจจะล่วงเลยเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์รวมถึง ปัญหาเรื่องความฟิตของร่างกายซึ่งก็แน่นอนแหละนะครับ14วันที่ไม่ได้ซ้อมเนี่ยมันไม่มีความฟิตอยู่แล้วนะครับนี่เป็นปัจจัยที่3ที่ทำให้ทีมชาติไทยล้มเหลวในครั้งนี้ ปัจจัยที่4ครับโค้ชจุนสรุปมาอย่างนี้นะครับแล้วก็รายงานให้กับท่านนายกนะครับบอกว่าการบริหารผู้เล่น การฝึกซ้อมเพื่อลงแท็กติกเรื่องนี้สำคัญยังไงครับฟังดีๆนะครับเขาบอกว่าการนำนักฟุตบอลไปทั้งหมดนั้นมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน เมื่อพบปัญหาความฟิตหรือบาดเจ็บ ข้อดีก็คือมีตัวเลือกนักฟุตบอลที่สามารถทดแทนได้42คนนะครับคือถ้ามันมีปัญหาเรื่องความฟิตเนี่ยก็จะมีตัวอื่นแทนอันนี้คือข้อดีนะครับแต่ข้อเสียโค้ชจุนบอกว่า ปัญหาของการเดินทางไป42คนเนี่ย มันไม่สามารถลงรายละเอียดในการฝึกซ้อม แท็กติกและไม่สามารถสร้างความเข้าใจในแผนการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอแตกต่างจากทีมอื่นๆที่สามารถโฟกัส ไปที่นักกีฬาที่คัดเลือกมาจำนวนจำกัด รวมถึงสตาฟโค้ช ต้องแบ่งทีมนะครับ อย่างโค้ชจุนเคยเล่าให้เราฟังในรายการไลฟ์สดของเราว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องพานักกีฬานะครับพาอีก20กว่าคนเนี่ยที่ไม่มีชื่อไปฝึกซ้อมไป วอร์มไปอะไรต่างๆก็ต้องแยกกับโค้ชอิสระนะครับ รวมถึง นักเตะทุกคนเนี่ยนะครับ ต้องพยายามเปิดโอกาสในการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเหล่านี้ เพื่อให้เกิดสปิริตในทีมและให้เกิดความมุ่งมั่นนะครับต่อทุกคนที่เดินทางไปร่วมฝึกซ้อมด้วย อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะครับพอ42คนไปอยู่รวมกันเนี่ยแล้วในกลุ่มของตัวหลัก23คนอีก20คนล่ะทำยังไงมันก็จะเกิดภาวะเหี่ยวเฉาถ้าว่าไม่มีการดูแลกันไม่มีการสร้างโอกาสว่าเฮ้ยคุณยังมีโอกาสนะสปิริตในทีมมันก็จะสูญหายนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่4นะครับประเด็นที่5นะครับที่โค้ชจุนบอกว่าปัญหาการสื่อสารของโค้ชล่ามและนักฟุตบอลเรื่องนี้มีการ ถกกันเยอะมากนะครับมีการหยิบประเด็นเรื่องนี้ไปถกกันเยอะมากเรื่องมันเกิดมาจากอะไรฟังนะครับ เรื่องของการสื่อสารต่างๆภายในทีมทั้งในการลงรายละเอียดในการฝึกซ้อมในระหว่างการแข่งขันเป็นเรื่องที่สมาคมให้ความสำคัญเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างในการสื่อสารเมื่อล่ามแปลภาษาคนเดิมได้ลาออกไปเป็นล่ามให้กับนักฟุตบอลไทยที่ประเทศญี่ปุ่นก็คือเจ้ากรนั่นเองนะครับที่ลาออกไป เป็นล่ามให้กับเจ้ายะนะครับสิทธิโชคภาโสที่ประเทศญี่ปุ่น ในการแถลงการเนี่ยเขามีวงเล็บด้วยนะครับว่าการลาออกของล่ามคนเดิมเนี่ยเป็นไปตามคำแนะนำของโค้ชเหมือนกับที่ผมรายงานนะครับฟังดีๆนะครับผมเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ละ ฝ่ายประสานงานทีมชาติของสมาคมได้แจ้งอากิระนิชิโนะหัวหน้าโค้ชและมิสเตอร์อัตซิโอโอกุระผู้ประสานงานส่วนตัวให้สรรหาสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกล่าม โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ทำงานพูดคุยกับล่ามคนไทยที่สมาคมนำมาเสนอเพราะเคยทำหน้าที่ให้กับนักฟุตบอลไทยที่เคยไปเล่นเจลีกมาแล้ว2ท่านนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคือมิสเตอร์ยูกิ ซึ่งผู้ประสานงานและโค้ชหามาเอง โดยสมาคมได้ตรวจสอบพบว่าเป็นผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับโค้ชจากการที่เคยเป็นผู้หาที่พักให้กับโค้ชในประเทศและสามารถพูดได้2ภาษาผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วว่า อันเนี้ยเป็นลูกของเพื่อนนิชิโนะนะฮะ สมาคมเขาบอกอีกนะครับบอกว่าแม้ว่าทางฝ่าย ประสานงานทีมชาติและสมาคมได้ทัดทานแล้วว่าผู้ที่จะทำหน้าที่นอกจากจะเข้าใจในภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นอย่างถ่องแท้แล้ว จำเป็นต้องมีประสบการณ์ไหวพริบ สามารถสื่อสารด้านศัพท์เทคนิคให้นักฟุตบอลเข้าใจได้แต่ทางโค้ชและผู้ประสานงานยืนยันว่าจะขอเลือกมิสเตอร์ยูกินะครับ เมื่อเป็นความต้องการของการตัดสินใจของโค้ชทางสมาคมจึงต้องจำยอมซึ่งเมื่อเริ่มทำหน้าที่ไปแล้วปรากฏว่าเกิดปัญหา มิสเตอร์ยูกิไม่สามารถสื่อสารได้ดีเพียงพอนะครับ นี่เป็นการรายงานจาก ทีมงานทีมชาติไทยนะครับเนื่องจากไม่มีประสบการณ์ด้านฟุตบอลมาก่อนนี่ก็เป็นสาเหตุใหญ่สาเหตุหนึ่งล่าสุด สมาคมได้ ยกเลิกสัญญา การทำงานของผู้ประสานงานและล่ามแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่า เลิกสัญญากันไปนะครับนั่นคือสาเหตุที่5นะครับ สาเหตุที่6มีอีกนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนไม่ได้แบ่งงานหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่ UAE นะครับ เอาละนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับ อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้เปลี่ยนแปลงโปรแกรมการเดินทางกลับประเทศโดยสมาคมมาทราบภายหลังในการประชุม video conference กับผู้ช่วยโค้ชและทีมงานในระหว่างกักตัวนะครับ ว่านิชิโนะไม่ได้สั่งการหรือมอบหมายงานใดๆไว้ระหว่างที่ไม่ได้อยู่เมืองไทย จึงจำเป็นต้องมีการแต่งตั้งนะครับ อนุรักษ์ศรีเกิดและอิสระถีทโดให้ปฏิบัติหน้าที่ติดตามผลงานนักเตะไทยในรายการ AFC Champions League เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเป็นไปตามนโยบายของสมาคมที่ต้องการให้มีผู้รับผิดชอบทำหน้าที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกทั้งสมาคมก็พยายามประสานงานสอบถามผู้ประสาน ผ่านผู้ประสานงานแล้วนะครับเอาละนี่ก็เป็นสาระสำคัญนะครับ6ข้อนะครับที่ทาง สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและทีมงานสตาฟทีมชาติไทยชุดฟุตบอลโลกที่ผ่านมาได้มีข้อสรุปถึงความล้มเหลวของทีมชาติไทยนะครับ อ่ะจากนี้ไปนะครับอากิระนิชิโนะนะครับก็ได้มีการติดต่อประสานงานนะครับในเรื่องของการเดินทางกลับมานะครับโดยที่เขาบอกว่าเขามีภารกิจในเรื่องของ ส่วนตัวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับมาคาดว่าจะเดินทางกลับมาเมืองไทยวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งณเวลาเนี้ยก็ยังไม่ได้แจ้งไฟล์การบินที่จะเดินทางกลับมาและสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยังไม่สามารถที่จะจองนะครับ ที่พักที่เป็น ที่กักตัวเอาไว้ให้กับนิชิโนะได้นะครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับได้ฟังแล้วก็คงจะ ได้รับทราบข้อมูลกันนะครับก็ผมก็ยังยืนยันว่าเราก็ต้องฟังข้อมูลทั้งสองด้านนะครับแต่ว่าในข้อมูลจากอากิระนิชิโนะที่ผ่านมาก็จะมีแค่ที่นิชิโนะให้สัมภาษณ์กับ Yahoo ของญี่ปุ่นบอกว่าเขามีการพูดคุยกับผู้ประสานงานในเมืองไทยโดยตลอดนะครับซึ่งก็คือมิสเตอร์โอกุระนั่นเองซึ่งตอนนี้ ผู้ประสานงานแล้วก็ล่ามก็สมาคมก็เลิกสัญญาไปละนะครับ